สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวที่ สวนพฤกษาศาสตร์ค่ะ
จังหวัดระยองไง
จังหวัดระยองค่ะ
มันเป็นยังไงสวนพฤกษศาสตร์
มีเรือที่พายเรือค่ะ แล้วก็มีป่าค่ะ
ล่ะมีน้ำด้วยไหม
มีน้ำด้วยค่ะ
ไปดูกันไหม
ไปดูกันค่ะ คุณย่ากับคุณแม่จะขึ้นเรือแล้วค่ะ
เรือไหนอ่ะ
เรือนี้ค่ะ
เนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ เอาดู
แล้วหนูจะขึ้นกับใครอ่ะ ขึ้นกับพ่อ
หนูขึ้นกับพ่อไง
มันขึ้นไม่
เดี๋ยวคุณย่าคุณแม่
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
โอ๊ยจมอยู่จมอยู่
จะรออะไรกันล่ะ
ไปจมไหม
ไปกันเลยสิวะ
น่าจะ
สองครับ
อ่ะ
จ้ะ แหวนขึ้นเรือ ไปหวานๆนั่งหน้าเลย ขึ้นก่อนอย่าเพิ่งให้พี่เขาจับขึ้น
เล็กหนูลงนู่นครับ ลงนี่เลยลูกเอาก้นลง ช้าๆเอาก้นลงค่ะแล้วยืดขายาวๆ
ตอนนี้เราพายเรือแคนูกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่งเก่งเลยนะหวานๆดูธรรมชาติ อากาศดีดี ไปกันต่อไปเรื่อยๆ อ่ะยังไงหวานๆสวนอะไรนะ
สวน
พฤกษาศาสตร์อ่ะ
ศึกษาศาสตร์
พูดดังๆหน่อย
มึกษาศาสตร์
หันมานี่ดิ เย่
สวนพฤกษาศาสตร์
เห็นไหม นี่มีอะไรบ้างมีแต่น้ำอะไรนี่
มีแต่นะโอ้ย
นี่ก็ดู
เสียงหัวเราะด้วย
ใครอ่ะย่ากับแม่เธอพายเรือเป็น <laughs> ไอ้เรื่อง โอ้โหโดนลำใหญ่ไปแล้วโดนหวาน เนอะโดนใครไม่รู้เนอะลำเบ้อเร่อเลย ของเราแค่ลำเล็กเมื่อกี้นี่เอามาแล้วเหรอ <laughs> ดูคนพายเรือไม่เป็นนะ ไปแล้วนึ่งยาทั้งลูกสะใภ้เนาะ เละ <laughs> โน่นโค้งไปตรงสะพานเขาอยู่โซนนู้นอ่ะ ไปตรงก่อนเลยเดี๋ยวตามไปโอเคเดี๋ยวเราจะตามไปสองคนนั้นไปนะดูที่จะพายไปถึงไหน <laughs> หวานย่าเธอเป็นไงบ้างนะ ว่าย่ากับแม่เธอพายไปนะ รอดไหมเริ่มคล่องแล้วเว้ย ไปยาวไปนู่น ไอ้ตรงนั้นจะเป็นไอ้สะพานน่ะ เขาบอกว่าพายไปลอดใต้สะพานแล้วอ้อมออกขวา
โอ้พ่อหนูเจออะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ <laughs> ไอ้หวานมันกลัวจระเข้ โอเคครับเดี๋ยวจะไปดูสะพานกันถ่ายอีกทีหนึ่ง ไอ้ยะ เป็นไงแข่งกันไหม สักเสาไฟไหม <laughs> ที่นี่เราไม่แข่งกัน1/4ไมล์นะบอกเลย <laughs> เออคล่องเลย แรกๆเกรง เขาทำอะไรกันหวานๆข้างบน เอ๊ะเขาทำอะไรกันว่า มีเสียงดนตรีด้วย ดูตอนนี้เราจะลอดใต้สะพานกันเลย เดี๋ยวคนนี้จะรอดด้วยก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสา <laughs> โอเคเดี๋ยวผมรอดบ้างเดี๋ยวครูยารอด
เสร็จไปพ่อบอกว่า
เรือไอเรือลูกสะใภ้กับ แม่ย่า
ก็ฉัน
เรือลำนี้ใช้ต้นไม้เป็นเบรกอะ <laughs> เรือเขาพังหมดแล้วมั้งนี่
มือใหม่หัดขับ
นะครับแล้วพายอย่างเร็วด้วยนะพายไม่เบรกด้วยนะเอาต้นไม้อย่างเดียว
คุณย่าเราว่า
รอดป้องผุนไปผุนบอก
เนี่ยรอดเราจะรอดไปตรงนั้นเนี่ยเราจะรอดไปโซนนั้นต่อ นี่แหละเดี๋ยวเอาโดรนขึ้นถ่ายภาพนิ่งงั้นเราไปอยู่ตรงนั้นดีกว่า นะตรงโล่งๆกลางเอาเรือไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ไปนิ่งเรือไว้เดี๋ยวโดรนขึ้นถ่ายควิกช็อตกันสวยๆไป เฮ้ย
แล้วเราจะ
ไหวปะ <laughs> ต้นนั้นไม่มีต้นไม้นะจะเอาอะไรเบรก
ดูอยู่เนี่ย
<laughs> ยิ่งกับระบบ ABS นี่นะครับระบบต้นไม้ก็ <laughs> ไป โอ้ยตัวนี้สบายเลยไม่ต้องพาย
พ่อจ๋า
โอเคเดี๋ยวไปจอดนิ่งๆแล้วจะเอาโดรนขึ้นอีกรอบ ไอ้นกตัวเมื่อกี้หายไปไหนแล้วหวาน ไอ้นกที่ตัวมันบินไล่เกาะโดรนเราเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่แถวนี้เหรอเมื่อกี้ เอ๊ะดีนะเอาโดรนลงทัน เอาลงไม่ทันเนี่ยเรียบร้อยเลยนะเมื่อกี้
เรียบร้อยเจ๊ง
<laughs> เจ๊งนี่ครับ มันนึกว่าไอ้เราไอ้มาในถิ่นมันไง คือเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของมันอ่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วต้นไม้ <laughs> นี่ครับไม่เชื่อบอกแล้วต้นไม้เป็นเบรก
ว่าแล้ว
<laughs>
เจ๊งกันเลยทีเดียว
เฮ้ยเครื่องบินมาหวาน ว้า ใครเนี่ยลุงตู่หรือเปล่าเนี่ย
ประหยัด
เฮ้ยใจเย็นๆไปเรียกเดี๋ยวลุงลงมาดุเอาหรอก สวัสดีเครื่องบิน บินผ่านน่านน้ำเรา บินไม่สูงอ่ะ ป้าไม่แหวนเลี้ยวขวากันแล้วก็ยิงตรงไปฝั่งโน้น นี่ดอกบัวอะไรหวานๆเนี่ย พูดดังๆ
ดอกบัวอะไร
สีม่วงๆสีชมพู เขาให้พายมาตรงนี้นะไอ้อะไรนะเขาบอกว่าจะมีสัญลักษณ์ในเนี่ยผ้าสีเขียวผูก พายไปตามมันนี่ไงผ้าสีเขียว แล้วก็พายเข้าไปเรื่อยๆ ตามแผนที่ ไป ไหนเอาต้นไหนอ่ะ เอาต้นไหนรอบนี้ <laughs> ว้าวเฮ้ยหวานๆเราจะชนต้นไม้แล้ว เนี่ยเราก็พายมาเรื่อยตามมาของมันแล้วก็เจอทางออก เนี่ยออกไปตรงเนี้ย
นี่ไง
อย่างงั้นผ้าผูกไว้เนี่ยไปตามลูกศรเขา เข้าป่าอ่ะ โอเค เอาหนูหวานก้มดีๆนะ มันจะลอดใต้สะพานแล้ว เนี่ยถ้าก้มไม่ดีโดนหัวแตกเลยเนี่ย อึ๊บโอ้ย <laughs> อ่ะลอดใต้สะพานไปแล้วเฮ้ยนี่เราขึ้นตรงนี้ไปถ่ายบนนี่กันดีกว่านะ
ตอนนี้แม่กำลังมาได้ไง
ไหนอ่ะ เดี๋ยวกำลังตามมา
ไปเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นบกกันตรงนี้ก่อนพักไปตอนนี้เรามาพักเรือตรงสะพาน
ค่ะ สัญลักษณ์ สีเหลือง
สัญญา อะไร
เกาะชะ
เกาะชะมวง
เกาะชะมวง สีส้มเกาะไม้
โอ้อ่านไม่หมดหรอกป่ะเดินไปตรงสะพานดีกว่าวัน
ปะเดี๋ยวเราเดินไปกันเลย
ไหนอะ นู่นสะพานอยู่ฝั่งนู่น
ว้าว
ตรงนี้คืออะไรหวานมาดูป้ายก่อนนี่ ป่าอะไรนะป่าเสม็ดโบราณแล้วก็สะพานลัก เสม็ดเหรอ ไหนอะสะพาน มันเข้าไปลึกนี่วะ
เดินเลยค่ะ
สะพานอะไรนะเนี่ย สะพานอะไรเสม็ดอะไรแหละ
สะพาน สะพาน
นี่สวยนะในสะพานเนี่ย ดูสะพาน
โอ้เย็น
เย็นเย็นเลย
มา
แดดก็ดีดี
ถ่ายด้วยหน่อยดิ
อันนี้เหงื่อหรือยางตายเนี่ย นักพายเรือที่เอาต้นไม้เป็นเบรก
อย่ามาพูดนะ
อะไร
เหลือก็เป็นจักรยาน
ล่ะ เห็นเขาขี่จักรยานก็อยากขี่เห็นเขาขี่เรือก็อยากขี่อะไรเนี่ย <laughs> ไม่เห็นเขาขี่เครื่องบินพ่อจะไม่ตายเลยอยากขี่เครื่องบินเนี่ย สะพานสุดอันนี้เป็นทางที่เขาจักรยานมา มันจะมีไอ้เส้นทางที่ปั่นจักรยานกับเส้นทางเรือพายัคเรือ เนาะ สองเส้นทางสวยพอกันเนี่ย ถ้าเป็นไปได้วันหนึ่งอ่ะถ้าเวลาพอนะ อยากให้ไอ้นี่เลยทั้งขี่เรือทั้ง
หวานถ่าย เดี่ยวให้แม่
ปั่นจักรยานอ่ะ วิวสวยมากลมเย็นเย็น คุณย่าลงไม่รอดแล้ว <laughs> ไปเรือ เรียบร้อย มอบแล้วอยู่บนเรือมอบร่างแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูทางออกกัน
ดูน้ำ สวยไหมมันมีปลาเปล่า
น่าจะ
มีเหรอ
น่าจะมี
จริงอ่ะ แม่เห็นแต่จระเข้แม่ไม่เห็นปลาเลย เห็นปะ
น่าจะใช่ เริ่มเรือออกเลยนะคะ โอ้
ออกจากจุดที่พักเรือแล้วแหละ ตอนนี้โล่งมากๆขออนุญาตถอดแมสแล้วนะมันไม่มีคนแล้วตรงนี้
โอ้โอ้โอ้
หวานหวานนอนลงเรือจะลอยใต้สะพานแล้ว นอนลง โอเคระวังโทรศัพท์ตกน้ำโอเคถ่ายพ่อไว้
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้ย โอเค ไปกันแล้วทีนี้โว้
ระวังยาวขี่เร็วอย่าหนูตกน้ำ
<laughs>
โทรศัพท์ก็ตกไปด้วย
เฮ้ย ไม่ตกหรอก ธรรมชาติสวยดีไหม
ธรรมชาติดีมากเลย
ล่ะ สนุกไหม
สนุก
สวนพฤกษศาสตร์จะมาหลายครั้งแล้วนะ
ค่ะ
แต่มีโอกาส มาแต่ช่วงนั้นเขาปิดไอ้สถานการณ์เรื่องโควิดระบาดน่ะ ช่วงนี้เขาก็เปิด
เรานั่งเรือไปครั้งที่สองแล้ว
ล่ะ
ก็เกาะเสม็ดอีกไง
อ๋ออันนั้นเกาะเสม็ด
แล้วก็นั่งเรือด้วยไง อันนี้ครั้งที่สอง
เนี่ยเราก็จะมาดูมุมสูงกันต่อไป
โอเค
สวยไหม
สวย
อุ้ยกิ่งไม้
กิ่งไม้
เกือบโดน
ฝนตก
เรานั่งบังคับโดรนอยู่บนเรือคานู
บังคับ เดินอยู่เรือ
ดูดิ
โอ้โห
นั่นไงเรือเรา
เรือเรา
นี่เห็นนะ
มีเรือแม่แหวนด้วย
ได้ ว้าว
ว้าว สวยจัง
มุมสูงมุมกว้าง
มุมสูงมุมกว้าง
แต่พอระวังระวังอย่างเดียวระวังนกอ่ะ
ระวังนก นกมันชอบจับโจร
เนี่ยไอตัวใหญ่ที่มันไล่โดนเรามันหายไปไหนไม่รู้
เดี๋ยวมันพัง ใช่ค่ะ เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว
นี่แหละโอ้มีคนพาย
มีคนพาย
แจมแจมแจม
แจ่มใส
นะ โบกมือ bye bye กันหน่อย
บ๊ายบาย
bye หรือยัง
ดูน่าจะมันยังไม่บ่าย
ยัง
ยังเหรอมั้ง
หนูก้มหน้าก้มตาอย่างเดียวเลย
เออร้อน
รออากาศลมพัดเย็นด้วย
ใช่ มีสะพานด้วยนะ
นี่ไงที่เราไอ้พายเรือลอดมาน่ะ
ใช่ค่ะ ลืมบอกไปมีจักรยานด้วย มีที่ทานข้าวด้วย
เหรอ
ใช่ค่ะ
จึ๊บเอาโดนลงมาต่ำต่ำ
เติม
ชวับ ไง ชวับเดี๋ยว
ชวบเลี้ยว
วับขึ้นหน่อย
วับขึ้น
เดี๋ยวชนกิ่งไม้
เกือบชนกิ่งไม้เลย
นี่มีคนอยู่แถวนี้ด้วย
คนอยู่แถวนี้สามารถลอดใต้สะพานได้ด้วย
เหรอ
ลอดใต้สะพาน
นี่ไงที่ bye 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 bye
บ๊ายบาย
มีแบบ
มีแบบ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 
ยังไง
นี่ไง
สวยงามไหมมุมสูงสูง
สวยงามมาก
เจ้า
เจือเจือ
สวนพฤกษาศาสตร์
ใช่ค่ะ
ก
กลับ
ลับกันแล้วนะ
กลับแล้วค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป
คลิปต่อไปค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย